สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้ว แล้วก็มาอยู่กับ OPPO F9 เครื่องนี้สีสันสวยงามแบบสดมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอหยดน้ำที่แบบว่า โอ้โห จอใหญ่ แบตหมดอ่ะ ลืมชาร์จแบต เดี๋ยวอีก 5 นาทีมาเจอกันนะคะ ชึบเรียบร้อยนะคะ 5 นาทีเนี่ยเขาบอกว่าคุยต่อได้นานถึง 2 ชั่วโมงเลย ฉะนั้น เราก็เลยชาร์จแบบแป๊บเดียวเท่านั้นสามารถรีวิวต่อได้เลย ทีนี้เรามาดูกันว่า 5 สิ่งสุดคุ้มที่เราควรรู้ก่อนจะซื้อ OPPO F9 แบบรีวิวฉบับเต็มๆเนี่ย มันคุ้มขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สำหรับในเรื่องความคุ้มนะคะ ข้อแรกเนี่ย เมื่อกี้ผมลองชาร์จแบตให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูใช่ไหมคะ ฉะนั้นขอพูดเรื่องแบตก่อน แบตเตอรี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุ้มสำหรับตัว OPPO F9 นะคะ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้อย่างตัว F7 เนี่ยให้แบตมา 3,400 ตัวนี้เพิ่มมาให้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือ 3,500 มิลลิแอมป์แต่สิ่งที่ทำให้ F Series ดูว้าวขึ้นมาทันทีเลยก็คือเป็นครั้งแรกที่ F Series เนี่ยมีการใส่เทคโนโลยีที่เป็น VOOC Flash Charge นะคะ ซึ่งเมื่อกี้อย่างชาร์จแบตเนี่ยเขาบอกว่าชาร์จเพียงแค่ 5 นาทีคุยต่อได้ 2 ชั่วโมง เราก็เลยลองชาร์จที่ตอนที่อยู่ที่ 16% นะคะ แบตใกล้จะหมดพอดี ชาร์จไปประมาณ 5 นาทีนะคะ แบตขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 34% นะคะ ซึ่งแน่นอนมันคุยได้ถึง 2 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าขึ้นมาถึง 30% เลยทีเดียวนะคะ ก็ขึ้นมาอยู่ในระดับที่คุยโทรศัพท์มือถือได้สบายๆอยู่แล้ว ชาร์จต่อไปอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ประมาณเกือบชั่วโมง แบตโทรศัพท์มือถือ 3,500 มิลลิแอมป์ก็คือเต็มพอดีเลยสำหรับการจ่ายไฟของอะแดปเตอร์ของตัว VOOC Flash Charge ของตัว OPPO F9 นะคะ จะอยู่ที่ 5 โวลต์ 4 แอมป์ คือเป็นการเพิ่มในส่วนที่เป็นกระแสไฟฟ้านะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องว่าอุ๊ยชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ OPPO F9 อยู่แล้วจะเล่น ROV ไปด้วยแล้วเครื่องจะร้อน ตัวนี้ชาร์จแล้วนะคะ เล่นเกมด้วยอะไรเงี้ยทำได้โดยที่ไม่ร้อนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเทคโนโลยี VOOC Flash Charge เนี่ยมีการพัฒนามาแล้วในเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างซีเรียสพอสมควรนะคะ ฉะนั้นใช้งานได้แล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย สำหรับความคุ้มอันที่2นะคะ แอมคิดว่าอันนี้คือเรื่องของกล้องล้วนๆ เพราะว่าจริงๆแล้ว OPPO เนี่ยเน้นในเรื่องของกล้อง แต่ว่ากล้อง F Series เนี่ยเป็นกล้องที่ถ่ายสวยแล้วก็อยู่ในช่วงราคาที่จับต้องได้ ซึ่งตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องคู่ครั้งแรกที่เราได้เห็นใน F Series เลย ก็คือด้านหลังเนี้ยจะมาพร้อมกับกล้องคู่ตัวแรกความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนตัวกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 25 ล้านพิกเซล ซึ่งทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันถ่ายดีขึ้นกว่าตอนที่เป็น F7 ไหม คือจากที่แอมได้ลองใช้เนี่ยมันถ่ายแล้วได้ skin tone ที่สวยขึ้นมาก แล้วถ่ายได้ดีเหมือนกับตัว OPPO R15 Pro ไหม ซึ่ง OPPO R15 Pro เนี่ยมีกล้องคู่ ต้องบอกว่ามันยังไม่ถึงขนาดรุ่นพี่นะคะ เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยมาพร้อมกับกล้องคู่ที่มีความละเอียดสูงกว่า ฉะนั้นภาพที่ได้จะคมชัดกว่า แต่ว่าอยากให้ดูไฟล์ภาพที่แอมได้ถ่ายออกมาด้วยนะคะ คือตอนที่ถ่ายเนี่ยพอเราใช้กล้องหลังในโหมด Portrait เนี่ย ตอนที่เป็น OPPO F7 เนี่ยก็คือสามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้ แต่ว่าใน OPPO F9 เนี่ยตัวนี้ถ่ายโหมด Portrait แล้วมันได้ skin tone ที่ดีมาก สามารถเลือกรูปแบบแสงได้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้คือรูปที่ถ่ายจากกล้องหลังเป็นหน้าแอมเองคนเดียวกัน <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ คือคนเดียวกันแต่ถ่ายออกมาแล้วรู้สึกว่าโอ้สวยกว่าปกตินะคะ ตัวนี้เนี่ยมี AI ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพให้มันถ่ายได้ดี มีโหมด Portrait ที่ทำให้การถ่ายรูปคนมันดูสวยขึ้น คือจริงๆมันไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ เพราะว่าจากภาพเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่ามันดูสวยขึ้นจริงๆ แล้วก็มีการทิ้งระยะละลายหลังได้สวยมาก แอมแนะนำเลยว่าถ้าใครที่ซื้อโทรศัพท์มือถือของ OPPO แล้วจะใช้งานในโหมด Portrait ให้พยายามถ่ายให้ตัวแบบเนี่ยใกล้กับตัวกล้องนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือมันจะมีข้อดีอยู่ตรงที่เราไม่ต้องถอยหาระยะนะคะ แบบคือไม่ต้องวัดระยะอะไรใดๆทั้งสิ้นมันกดถ่ายได้เลย แต่ว่าถ้าพอถ่ายใกล้แบบหน่อยเนี่ยมันจะดูสวยและด้านหลังจะละลายลงตัวพอดี ส่วน skin tone อันนี้ไม่ต้องพูดถึงสีผิวดูดีมาก เป็นสีผิวที่แบบสุขภาพดีเหมือนกับว่าเอาไปผ่านเข้าโปรแกรม Lightroom มาแล้ว คือแอมไม่ต้องผ่านการแต่งเลย ถ้าดูใน Facebook แอมนะคะ ก็จะเห็นว่ารูปนั้นคือไม่ได้แต่งอะไรเลย ก็ลงจากตัวเครื่อง OPPO ไปทันทีนะคะ อันนี้คือรูปจากกล้องหลังนั่นเอง กล้องหลังเนี่ยยังมีโหมดให้ใช้งานมากมายนะคะ เพราะว่ามี AI มาช่วยถึงแบบมีสามารถจำลองเหตุการณ์ได้ถึง 16 รูปแบบด้วยกันนะคะ ฉะนั้นนอกจากถ่ายคนที่เห็นแบบเมื่อกี้แล้ว ถ่ายวิว ถ่ายอาหารอะไรอย่างเงี้ย กล้องจะฉลาดแล้วก็สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองนะคะ นอกจากนี้ตัวกล้องหน้าก็สามารถถ่ายภาพออกมาได้ดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวแอมจะเปิดรูปของกล้องหน้าให้ดู อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายผ่านกล้องหน้า คือเอาจริงๆแล้วโทนของกล้องหน้าและกล้องหลังของ OPPO เนี่ยจะให้โทนที่ไม่เหมือนกัน กล้องหน้าจะมีความ beauty ที่มากกว่ากล้องหลัง กล้องหลังเนี่ยจะให้ความคมชัด และก็ดูผิวที่ดูแบบดูจริงมากกว่านะคะ กล้องหน้าเนี่ยจะเน้นแบบใส่เซลฟี่แบ๊วๆเลยนะคะ แต่แอมคิดว่าแอมชอบเพราะว่าเก็บรายละเอียดได้ดี ตัวนี้กล้องหน้า 25 ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายรูปได้สวยมาก แล้วก็เวลาที่เราเปิด HDR ในการถ่ายภาพของตัว OPPO เนี่ย มันสามารถเก็บรายละเอียดทั้งหน้าคนให้คมชัด แล้วฉากหลังก็คมชัดเช่นเดียวกัน อย่างรูปนี้ที่แอมถ่ายมาก็จะเห็นว่าเห็นเงาของท้องฟ้า แล้วก็รายละเอียดของต้นไม้เก็บเอาไว้ได้อย่างดีเลยนะคะ คือนอกจากการถ่ายภาพแบบปกติแล้วเนี่ย ตัวกล้องเขาก็มีโหมดให้เราใช้งานมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่เป็นสติกเกอร์ อันนี้ก็น่าสนใจ มีโหมดที่เป็นสติกเกอร์ สามารถเปิด Vivid ได้ก็คือพอเราเปิด Vivid เนี่ย ภาพทุกอย่างเนี่ยสีจะดูสดขึ้นเผื่อใครที่ชอบให้แบบสีส สดๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ สติกเกอร์เราก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เปิดโหมด Beauty ไปพร้อมกับการใช้งานสติกเกอร์ได้ด้วย แล้วก็กล้องหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอุ๊ยถ่ายกล้องหลังแล้วมันมีหน้าชัดหลังเบลออยากถ่ายกล้องหน้าแบบหน้าชัดหลังเบลอบ้าง ถ่ายได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวกล้องหน้าเองเนี่ยเราสามารถเปิดได้จากด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นรูปหยดน้ำแบบนี้ก็คือถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพตัวอย่างอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากรูปที่แอมได้โชว์ให้ดูเมื่อกี้ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับความคุ้มข้อที่ 3 นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่สวยมาก คือเป็น F Series รุ่นแรกที่แอมรู้สึกว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะคะ คืออย่างในตัว OPPO F7 เนี่ยเราเห็นตัวที่เป็น Diamond Cut ใช่ไหม อันนั้นจะมีแค่สีเดียวในรุ่นที่เป็นสีออกดำๆน้ำเงินหน่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้OPPO ทำออกมาในทุกเฉดสีเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นสีแดงแบบที่แอมได้มารุ่นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือจะมีการออกแบบฝาหลังแบบไล่เฉดนะคะ แล้วก็ยังมี texture ที่เป็นลายเมื่อเวลามันสะท้อนหรือว่าเล่นไฟแล้วอ่ะ มันจะได้ความรู้สึกที่สวยงามมากขึ้น อย่างตัวสีแดงแบบที่แอมถือมาก็จะไล่เฉดตั้งแต่สีแดงมาจนถึงสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบที่ดีมากๆอ่ะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ตัวนี้เป็นโพลีคาร์บอเนตนะคะ ข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดว่าตกลงมาแล้วเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่ต้องว่าแบบวิมันจะแบบไม่สวยหรือเปล่า จริงๆก็ตามอย่างที่เห็นเลยนะคะ ว่าการออกแบบดีไซน์ของรุ่นนี้ทำออกมาได้ดี งานประกอบโอเคมากๆ feeling เวลาที่จับถืออยู่ในมือเนี่ยเหมือนกับตัว F7 ไหม เอาจริงๆมันไม่แตกต่างกันเลยนะคะสำหรับตัว F7 กับตัว F9 นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือความสวยงามของฝาหลังที่มันสวยมากขึ้น แล้วก็ดีไซน์ของหน้าจอที่มันเปลี่ยนไป คือตัว OPPO F7 เนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ 6.23 นิ้วใช่ไหม แต่ว่าตัว OPPO F9 นะคะ ตัวนี้หน้าจอจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ที่ 6.3 นิ้ว คือมันอาจจะดูใหญ่ขึ้นนิดเดียวนะ แต่ว่ามันได้พื้นที่เยอะขึ้น เพราะว่าตัว notch ของเขาอะค่ะ มันเหลือเป็นรูปหยดน้ำ คือเหลือนิดเดียว คือเป็นพื้นที่ของตัวกล้องเท่านั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเซ็นเซอร์แล้วก็ลำโพงทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ คือต้องซูมเข้าไปแบบว่าใกล้มากจริงๆ ถึงจะเห็นว่ามันมีเซ็นเซอร์แอบซ่อนอยู่บริเวณตรงขอบมุมตรงนี้ แล้วก็ลำโพงเนี่ยจะถูกบีบอยู่ตรงนี้ข้างบนสุดขอบเครื่องนะคะ คือทุกอย่างเรียกได้ว่าอยู่ครบแต่ใช้พื้นที่ให้มันน้อยลงนั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้รองรับการสแกนลายนิ้วมือนะคะ อย่างที่เราได้เห็นด้านหลังตัวเครื่อง พร้อมทั้งการสแกนใบหน้าด้วย ซึ่งแอมเนี่ยหน้าเนี่ยอยู่ไกล มากๆนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็เห็นว่าเป็นใบหน้าของเรา แล้วก็สามารถสแกนได้อย่างรวดเร็วมาก แค่แอมกดเปิดเครื่องแค่นี้คือสแกนได้แล้วเห็นไหมคะก็เปิดแล้วก็ปลดล็อกได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วทั้งการสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือเลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เห็นไหมว่าพอเปิดหน้าจอมาแล้วเนี่ยมันได้พื้นที่การใช้งานที่เยอะมากนะคะ เขาบอกว่าพื้นที่การใช้งานของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 90.8% คืออีกนิดนึงอ่ะมันจะไปอยู่ตรงขอบนิดๆของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ตรงน็อตตัวนี้ซึ่งถือว่าน้อยมากพื้นที่การใช้งานของตัวนี้เยอะมาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้งานในเรื่องของความบันเทิงได้ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งาน Facebook ดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้นะคะ สบายมากๆ มันได้พื้นที่การใช้งานเยอะ แล้วก็สีสันของจอเนี่ยสดอยู่แล้วเป็นจอแบบ Full HD Plus นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานไม่มีปัญหาเลย สำหรับในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปจริงๆแล้วนะคะก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลอยู่แล้วด้วยชิปประมวลผลของเครื่องนี้ที่เป็น Helio P60 แล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้แรมมา 6 GB ด้วย ROM 64 ใส่ SD card ได้นะคะ เป็นแบบ Triple Slot นะ คือแยกช่อง SD card มาให้สูงสุดอยู่ที่ 256 GB นะคะ ในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปไม่ว่าจะแบ่งหน้าจอหรือว่าจะเป็นการแบบว่าเล่นโซเชียลมีเดียมันลื่นไหลอยู่แล้วสิ่งที่คนคาใจเนี่ยคือเรื่องของการเล่นเกมนั่นเอง จริงๆชิป HelioP60 นะคะ เป็นชิปที่อยู่ในระดับกลางไปจนถึงเป็นกลางสูง ไม่ใช่กลางล่างนะคะ เป็นกลางสูง การเล่นเกมเล่นได้อยู่แล้ว เราเห็นมาแล้วตั้งแต่ในรุ่นที่เป็น F7 นะคะ ก็เป็นชิปตัวนี้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เล่นเกมได้แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะคะ ตัว OPPO เนี่ยจะมี Game Space นะคะ พอเราเล่นเกมเนี่ยมันก็จะตัดการรบกวนเวลาที่เราเล่นเกมรวมทั้งบูสต์ประสิทธิภาพของตัวเครื่องให้เล่นเกมได้ดีที่สุดด้วยนะคะ ตรงน็อตด้านข้างเนี่ยสามารถใช้งานได้ คือถ้ามีข้อความเข้ามาเนี่ยเราสามารถกดดูได้แบบนี้นะคะ หรือว่าเราอยากจะแบบแคปหน้าจอนะคะ หรือว่าอัดวิดีโอ สามารถเลื่อนปัดตรงนี้แล้วก็ปรับแต่งตั้งค่าทุกอย่างได้เลยนะคะ ทีนี้ ROV เดี๋ยวเราปรับตั้งค่าแบบสุดทุกอย่างเลยละกันเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันนะคะโอเค และนี่ก็คือความคุ้มข้อที่ 5 นั่นเองนะคะ ดูสิแค่กล่องอะแอมคิดว่าก็คุ้มแล้ว อันนี้ไม่ใช่กล่องโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นกล่อง Gift Set นะคะ Special Gift จากทาง OPPO ที่ให้ลูกค้าทุกคนที่ซื้อ OPPO F9 นะคะ คือคุ้มมากเพราะรู้สึกว่าเปิดมามันจะได้ของชิ้นใหญ่ เพราะว่ากล่องมันใหญ่ถูกไหมก็สำหรับของภายในตัวกล่องนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ OPPO เนี่ยทำการมอบให้นะคะ นี่หน้าตากระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเป็นกระเป๋าอย่างดีซ่อนซิปด้วยนะคะ ซ่อนซิปเนี่ยช่วยในเรื่องของการกันขโมยได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเป้ตัวนี้กันน้ำอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะก็คือตรงนี้มีพอร์ตที่เอาไว้ชาร์จไฟด้วย คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอุ๊ย มี power bank อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่เอาไว้แล้วก็ชาร์จไฟผ่านทั้งช่องนี้ได้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบสายเซลฟี่อะไรเงี้ยเซลฟี่อยู่หรือว่าเล่นเกมอยู่แล้วแบตหมด เราก็สามารถดึงขึ้นมาชาร์จได้เลย พร้อมกับมีการ์ดตัวนี้นะคะ ซึ่งการ์ดตัวนี้เนี่ยเป็น VIP การ์ดด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุ้มอีกหนึ่งอย่างคือมันมีประกันหน้าจอแตกสำหรับ OPPO F9 ด้วยนะคะ ใครที่ได้ Special Gift นี้ก็เก็บเอาไว้ให้ดีๆนะคะ ทั้งตัวกระเป๋าแล้วก็ตัวการ์ดนี้ด้วย หรือว่าถ้าไม่อยากได้กระเป๋าเนี่ยส่งมาให้แอมได้นะจ๊ะตัวนี้อยากได้มาก เพราะว่าข้างในเนี่ยดีมากเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะจ๊ะ นี่ ด้านในหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่โน้ตบุ๊กได้ ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็แข็งแรงพอๆกับตัว OPPO F9 นั่นแหละ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับโทรศัพท์มือถือ OPPO F9 เครื่องนี้นะคะแอมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากกับราคาที่เราจ่ายไปนะคะ ราคาโทรศัพท์มือถือของเครื่องนี้เนี่ย 10,990 บาท แต่จาก 5 ข้อที่แอมได้พูดไปตั้งแต่แรกอะคิดว่ามันตอบโจทย์กับการใช้งานทั่วไปของเราอยู่แล้ว เพราะคนทั่วไปก็ใช้งานไม่ได้หนีไปจากในเรื่องของความสวย การถ่ายภาพรวมถึงการเล่นเกม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ตั้งแต่ในระดับกลางๆขึ้นไปนะคะ ไปจนถึงอาจจะใช้อยู่ในระดับสูงก็ได้เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยถือว่าเจ๋งมากจริงๆนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจหรือว่าอยากได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้เลยตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าอยากอ่านรีวิวฉบับเต็มๆเนี่ยเข้าไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ www.specphone.com ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบรีวิวตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็กด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ